เจอกันไนประจำทุกวันนะครับช่องแฟนตาซี800นะครับช่องทางที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับแล้วก็ผมแปดปักมากรับหน้าที่ดำเนินการในส่วน ของข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอว่าูลนะครับมาเจอกันอย่างนี้ทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e กันด้วยนะครับมีให้ติดตามกันทั้งช่องเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับฝากทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับข่าวคราวของลรเวอร์พูลก็คงจะต้องพุ่งตรงไปที่เทรนด์อเล็กซานเดอร์อโนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เพิ่งโดนตัดออกจากทีมชาติอังกฤษจะว่าไปแล้วนะครับสถานการณ์นะครับของทางด้านเทรนด์อเล็กซานเดอร์อโนกับทสิงต ในยุคของเกลเลตเซาเกตคงต้องบอกว่ามันไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับเทรนด์อเล็กซานเดอร์อันโนลงเล่นทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ปี2019จนถึงปัจจุบันนั้น เขาเพิ่งลงเล่นไปแค่17นัดเท่านั้นเองนะครับทำได้1ประตูประเด็นสําคัญตรงที่ว่าตลอดระยะเวลานะครับที่ถูกเรียกไปทีมชาติอังกฤษเทรนต์อเล็กซานเดอร์อโนนะครับมีสถิติลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษติดติดต่อกันทั้ง2นัดเ,เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับนี่คือตัวเลขนะครับและเป็นความเป็นจริงถามว่าเพราะอะไรเราเข้าเจกันดีนะครับว่าทางด้านทีมชาติอังกฤษในชั่วโมงเนี้ยตัวเลือกทางด้านฟูลแบ็กทางฝั่งขวามีให้เกเรตสเกตเลือกสรร ใช้งานมากมายเลยนะครับนอกจากเทรน์แล้วนะครับยังมีลิสเจมนะครับไคล์วอลเกอร์หรือทางด้านคีแลนทิปเปียแล้วยังมีดาวรุ่งอีกหลายคนที่พร้อมจะขึ้นมาเสียบอย่างไรก็ตามนะครับเทรน์เองก็ถือว่าอยู่กับทีมระดับแนวหน้าแล้วก็กวาดแชมป์ต่างๆมากมายให้กับลิเวอร์พูลในระยะหลังหลายคนก็มองว่าประโยชน์นะครับจากการเล่นเกมลุกของทางด้านเทรนต์จะสามารถทําให้ทีมชาติอังกฤษ มีวิธีการโจมตีที่มากมายและหลากหลายอย่างไรก็ตามครับแกรีสกเกตไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเขาต้องการผู้เล่นที่ครบเรื่องเราทราบกันดีนะครับเทรนมีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมร,รับแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์กันแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นในสโมสรหร,ร,รืรวอว่าภูก,ก็ตาแต่เขาคือเทพของการเปิดบอลแล้วก็เติมเกมรุกให้กันหรือร์พภลตรงจุดนี้นะครับก็กลายเป็นเพจผลหนึ่งนะครับที่ทําให้แกรีสกเกตเอามาบอกกับทุกคนว่าเขาเข้าใจดีว่าเทรน์ดีนะครับแต่เขาก็ยังต้อง การนักเตะคนอื่นมากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าระบบการเล่นที่เขาเลือกใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ เขาเลือกทางด้านาระบบ343 3เข้ามาเพราะฉะนั้นวิงแบ็กทางด้านขวาเขาจําเป็นที่จะต้องเลือกแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าใช้เซนเตอร์แบ็กสตัวนะครับเทรนอเล็กซานเดอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นไปเต็มตัวเปิดบอลได้แม่นก็น่าจะเป็นตัวเลือกได้เหมือนกันแต่ตรงนั้นแล้วเป็นสิ่งที่เกรเรซสเกตไม่ได้มองถึงเท่านั้นเองนะครับก็เอาเป็นว่าสําหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลถามว่าเดือดร้อนไหมไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลตอนนี้นักเตะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมี ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บมากมายบางทีนะครับอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ที่เทรน์นะครับไม่ได้เป็นเล่นฟุตบอลโลกนั่นคือในมุมมองของแฟนบอลแต่ในความรู้สึกของเทรนต์เล็กซานเดอร์อันโคิดแบบนั้นไหมคงไม่แน่นอนนะครับนักเตะอาชีพการไปทีมชาตินะครับการที่จะได้มีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโรฟุตบอลใ,ใหญ่เนี่ยมันเป็นความฝันของนักเตะทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะต้องทําให้เทรน์นะครับสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก็คือการต้องเล่นให้มันครบเครื่องกว่านี้ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กําลังเป็นที่พูดคุยกันใหญ่โตเลยเหมือนกันแต่มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับถ้าทางด้านเกลเลตเซาเกตใช้วิธีการมองว่าการเล่นได้ครบเครื่องมากกว่าเป็นตัวจัดทับแล้วก็เลือกตัด เทนออกอย่างนี้นะครับทำไมนะครับนี่คือคำถามแกเรโซเกตถึงยังต้องใช้ทางด้านแฮร์รี่แม็กควยืนลงในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ผลงานในการนัดล่าสุดก็ทำเสียจุดโทษจากการเฟิร์ฟ้าอีกแล้วหรือว่านี่คือนักเตะลูกกักของทางด้านแกเรโซเกตรตรงนี้ไม่พิจารณากันเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องหมายคำถามก็ปล่อยให้แกใช้แฮร์รี่แม็กควของแกต่อไปและจะดูซิว่าแกจะประสบความสำเร็จภายใต้าการทำทีมอย่างนี้หรือเปล่า แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กันด้วยแล้วกันนะครับช่องแฟนต a สีแปสวัสดีครับ